อ่า นี่ก็คือวิดีโอการจับฉลาก ของรางวัลของกิจกรรมสายลับจับภาพฮานั่นเองนะครับ วันนี้ดิจพัฒน์มาเป็นผู้จับฉลากนั่นเองนะครับ งานนี้กิจกรรมของสายลับจับภาพฮามีผู้ร่วมเข้าสนุกทั้งหมด สิบสี่ ท่านนั่นเองนะครับ ซึ่งของรางวัล สำหรับการกดไลค์แล้วก็ ลุ้นเสี่ยงของสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ จะนำให้ดูพร้อมวิดีโอตัวนี้เลยนะ อาจจะสรุปผลอีกทีหนึ่งนะครับส่วนวันนี้จะเป็นการจับของรางวัลตัวนี้นั่นเอง นั่นคือ เกาะเหล็กของไนท์นั่นเองนะครับ ของพี่เปาและพี่ต๋องและอีกหนึ่งรางวัลนั่นคือ ซอฟของชินเคนโกนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราไปดูภาพกันดีกว่า นะ ตัวนี้คือภาพของ เกาะเหล็กไนท์นะครับ ส่วนอีกอันหนึ่งคือ ซอฟฟี่ของชินเคนโกนั่นเองนะครับ ซึ่งการจับครั้งแรกจะจับเกาะเหล็กไนท์ก่อนแล้วกันนะครับ ส่วนครั้งที่สองจะจับซอฟฟี่ของชินเคนโกนั่นเอง นะ อ่ะ เพื่อไม่ให้การเสียเวลาเราจับของรางวัลกันเลยดีกว่า นะ อ่ะ ขอวางกล้องไว้ก่อน นะ อ่ะ นี่คือ กล่องของเรา นะ ไม่รู้ว่ามันมันเป็นกล่องคิดที่ <laughs> นะ ข้างในใส่ไว้อยู่เห็นเนาะ เห็นไหม เดี๋ยวนะกล้องมันไม่โฟกัส อ่ะ นี่นะ สิบสี่ อันนะครับ อยู่ในนี้หมดแล้วนะครับ มาเริ่มจับกันเลยดีกว่า เขย่าให้เห็นเลย เขย่าให้เห็น อ่ะ มีในนี้สักอันละ อึ๊บ หยิบมาแล้วหนึ่งอัน หยิบมาแล้วนะครับ หนึ่งอัน เอาละ มาเปิดกันเลยดีกว่าว่าใครจะได้ของรางวัลชิ้นนี้ ชิ้นแรกไป นั่นก็คือเกาะเหล็กของไนท์นั่นเองนะครับ เปิดออกมาดีกว่า พรึบ ใครเนี่ย ใครเนี่ย โอ้ โอ้ คนที่ได้เกาะเหล็กของไนท์นั่นก็คือคุณโชวะนั่นเองนะครับ ยินดีด้วยนะครับ คุณโชวะนะครับ ได้รับ เกาะเหล็กของไนท์เซอร์ไวไปเป็นคนแรกเลยนะครับ โอเค การจับครั้งแรกผ่านพ้นไป โอเค อันนี้เราทิ้งไว้นี่ก่อน เราวางไว้ตรงนี้ก่อน นะ เป็นหลักฐานว่า จับจริง จับมาแล้ว นะครับ โอ้ จะยับเอา <laughs> นะ อีกอันนึงมา การจับครั้งนี้เป็นของซอฟฟี่ชินเคนโกนั่นเองนะครับ มาจับกันเลยดีกว่า อุ้ยอุ้ยอุ้ยไหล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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ่ะ จับแล้วครับ ไม่รู้จะเห็นหรือเปล่านะ จะพยายามหยิบให้เห็นนะ อ่ะ หยิบมาแล้วหนึ่งอัน อันนี้นั่นเองนะครับ มาดูกันดีกว่าว่า ชื่อนี้จะเป็นของใคร ของรางวัลคือซอฟฟี่ชินเคนโกนั่นเอง คนนั้นก็คือ โอ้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  ใครเอ่ย ไรเดอร์ปังโตะคุงนั่นเองหรือน้องแผนของเรานั่นเองนะครับ รับรางวัลที่สองมาเลยกับซอฟฟี่ชินเคนโกนั่นเองนะครับ อ่าก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ การจับของรางวัล เราได้ผู้โชคดีสองท่านนั่นคือคนแรกคือคุณโชวะ นะครับ ได้รับเกาะเหล็กไนท์เซอร์ไวไป อีกคนหนึ่งนั่นคือน้องแผนอ้าว กระดาษไปแล้วซะนี่เดี๋ยวเดี๋ยวนะ อ่ะทำใหม่ คือน้องแผนนั่นเองไรเดอร์ปังโตะคุงนะครับ ก็ได้รับซอฟฟี่ชินเคนโกไปนั่นเองนะครับ ขอแสดงความโชคดีกับ สองคนนี้ด้วยนะครับ ที่ได้รับของรางวัล นะครับ ก็ ของรางวัลอาคะแนนการกดไลค์แล้วก็ การเสี่ยงดวงเลขอาสลากกินแบ่งนะครับ ก็เดี๋ยวจะทำรายละเอียด มาในกระทู้นี้นั่นเองนะครับ ก็ รอรอดูกันแล้วกันนะ น่าจะอยู่ข้างล่างนี่แหละ ก็ยินดีด้วยกับสองคนนี้นะครับ คุณโชวะแล้วก็น้องไรเดอร์ปังตกคุงหรือน้องแพนของเรานั่นเองได้รับของรางวัลไปนะครับจากกิจกรรมสายลับจับภาพฮานะ อันนี้เป็น ของรางวัลในการจับฉลากนั่นเอง ส่วนใครที่ ไม่ได้ สองรางวัลนี้นะครับ ก็ลุ้น อีกรางวัลอื่นนั่นคือจำนวนกดไลค์มากที่สุด แล้วก็จำนวนกดไลค์น้อยที่สุดนะครับ ซึ่ง ใครที่ตรงหวยออก นะได้รับเสื้อไปเลยนะครับ จากพี่ปอไรมอนนะครับสามลายนี้นั่นเอง ใครที่กดไลค์มากที่สุดนะครับรับไปเลยครับหนังสือ Super Sentai History สามสิบห้า ปีกับ อ่า Candy Toy Go Buster แปดนะครับสองกล่องไปเลยสำหรับคนที่คนกดไลค์น้อยที่สุดรับไปเลยกับหนังสือ Super Sentai Toy History เหมือนกันนะสามสิบห้า ปีนะพร้อมลายเซ็น ของสุดยอดแฟนพันธุ์แท้ Super Sentai ปี สองพันหก ด้วยนะครับ อ่ะก็จบเรียบร้อยแล้วกับการจับฉลากของรางวัลจากกิจกรรมสายลับจับภาพฮานะครับ ใครที่ได้รางวัลไปก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ แล้วโอกาสหน้าพบกันใหม่นะครับ แล้วก็อย่าลืมติดตามข่าวสารและกิจกรรมดีๆจาก JHeroRadio ไอ้ J Hero dot com ได้เช่นเดียวกันนะครับ ไปโปรโมท J-Hero Radio ทำไม อ่ะ ไหนๆก็โปรโมทแล้ว โปรโมทไปด้วยดีกว่า J-Hero Radio ของเรานะครับ มีแฟนเพจ Facebook แล้วสามารถเข้าไปกดไลค์กันได้เช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็โปรโมทอีกหนึ่งเพจนั่นคือเซนไตไทยแลนด์นะครับ หนึ่งในผู้จัดกิจกรรมสายลับจับภาพฮาของเรานั่นเองนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับกับแฟนเพจของเซนไตไทยแลนด์และที่ขาดไม่ได้นั่นคือนั่นคือ J Hero dot com นั่นเองนะครับ เว็บไซต์หลักที่ ร่วมจัดกิจกรรมดีๆ ให้เราได้เล่นกันนะครับ แล้วก็มีแฟนเพจของ J Hero dot com ด้วย สามารถเข้าไปกดไลค์กันได้นะครับ วันนี้ดิจิพัฒน์ขอตัวลาไปก่อนนะครับ กับการจับฉลากของกิจกรรมสายลับจับภาพฮาแล้วกิจกรรมหน้าจะเป็นอะไร อย่าลืมติดตามกับเรานะครับ ได้ที่ J Hero dot com แล้วก็ J-Hero Radio นั่นเองนะครับ วันนี้ดิจิพัฒน์ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ